คอลัมน์กาแฟดำ ไฉนจากเลือกตั้งผู้ว่าวันนี้กลายเป็นผู้ว่าซีอีโอ หนึ่งในนโยบายรัฐบาลที่กำลังได้รับการกล่าวขวัญอย่างกว้างขวางคือผู้ว่าซีอีโอ ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาลนั้นอธิบายว่าเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายอำนาจการบริหารไปต่างจังหวัดกลายเป็นประเด็นถกแถลงกันว่านโยบายนี้คืออะไรกันแน่ เพราะคนที่ทำเรื่องกระจายอำนาจมายาวนานกระโดดออกมาบอกทันทีว่านี่ไม่ใช่นโยบายกระจายอำนาจเป็นแน่แท้ เพราะเท่าที่เคยนำแนวทางนี้มาใช้ในรัฐบาลยุคทักษิณชินวัตรนั้นเป้าหมายคือการให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดในการบริหารมิติต่างๆของจังหวัดนั้นๆเพื่อไม่ต้องแบ่งสายบังคับบัญชาไปตามหน่วยงานต่างๆ แต่ก็ยังไม่เคยมีการประเมินผลว่านโยบายเช่นว่านี้ประสบความสำเร็จแค่ไหนอย่างไร หรือมีจุดอ่อนที่ทำให้ไม่มีรัฐบาลต่อๆมานำมาใช้อีกเลย คนที่เห็นขัดแย้งกับนโยบายนี้บอกว่าการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจหน้าที่แบบ CEO ของเอกชนนั้นมิใช่การกระจายอำนาจเป็นแน่แท้ ตรงกันข้ามกับจะมีผลทำให้ท้องถิ่นอ่อนแอด้วยซ้ำไปเพราะเมื่อให้อำนาจผู้ว่าซึ่งแต่งตั้งโดยกระทรวงมหาดไทยมีอำนาจเกือบจะเบ็ดเสร็จก็เท่ากับเป็นการตัดการมีส่วนร่วมประชาชน พรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงไว้อย่างชัดถ้อยชัดคำว่าหากได้บริหารบ้านเมืองหนึ่งในนโยบายหลักคือการให้ท้องถิ่นมีอำนาจบริหารกิจกรรมของตนเองมากขึ้น นั่นคือการเลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดพร้อมแต่ไฉนพอมาเป็นแกนตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนโยบายนี้จึงถูกแปลงเป็นผู้ว่า CEO คำว่าผู้ว่า CEO ฟังดูเท่และสวยหรูแต่เจาะลึกลงไปแล้วก็จะเห็นว่าไม่มีความชัดเจนว่าจะนำมาปฏิบัติอย่างไร ทั้งๆที่มีการผลักดันเรื่องการกระจายอำนาจอย่างจริงจังมายาวนานแต่ก็ไม่เกิดผลทางปฏิบัติ เพราะยังมีหวงอำนาจส่วนกลางกันอย่างต่อเนื่อง คำหวานระหว่างหาเสียงของพรรคการเมืองมักจะพูดถึงการให้คนท้องถิ่นสามารถกำหนดชะตากรรมของตนเอง แต่พอได้อำนาจแล้วนักการเมืองเหล่านี้กลับลืมคำมั่นสัญญา และกลับมารวบอำนาจไว้ที่ตน เพราะตำแหน่งผู้ว่าและนายอำเภอนั้นมีความสำคัญสำหรับนักการเมืองที่จะใช้เป็นฐานเสียงการเมืองและการควบคุมกิจกรรมที่มีผลประโยชน์มหาศาล อีกทั้งระบบเดิมนั้นยังทำให้ผู้กุมอำนาจรัฐส่วนกลางกำกับการใช้งบประมาณได้อย่างเต็มที่ ประชาชนเจ้าของประเทศและในฐานะผู้เสียภาษีเองกลับไม่มีส่วนในการบริการตนเองเลย ผลการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งประชาชนให้พรรคก้าวไกลและเพื่อไทยได้ที่นั่งสูงอันดับ 1 และอันดับ 2 นั้น น่าจะสะท้อนว่าประชาชนต้องการจะได้นโยบายการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรมเสียที เพราะสองพรรคนี้หาเสียงด้วยนโยบายเลือกตั้งผู้ว่ามาตลอด แต่เมื่อพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลผสมแบบสลายขั้ว นโยบายนี้กลับถูกบิดเบือน กลายเป็นแค่ผู้ว่า CEO ที่ไม่รู้ว่าจะทำให้ชีวิตของชาวบ้านในแต่ละจังหวัดดีขึ้นได้อย่างไร โดยเนื้อหาสาระแล้วนโยบายผู้ว่า CEO นั้นอาจจะมาจากความสับสนของนักการเมือง หรืออาจจะเป็นการจงใจเข้าใจผิด เพราะการกระจายอำนาจนั้นย่อมหมายถึงการลดบทบาท อำนาจ ภารกิจของรัฐส่วนกลาง รวมทั้งส่วนภูมิภาค และเพิ่มอำนาจ งบประมาณและทรัพยากรให้ท้องถิ่นดูแลตนเอง แต่นโยบายผู้ว่า CEO เป็นแนวคิดบริหารงานธุรกิจเอกชน ที่รวมศูนย์กลางอำนาจการจัดการไว้ที่ผู้บริหารสูงสุดของบริษัทแต่เพียงคนเดียว ยุคสมัยที่ใช้นโยบายนี้เห็นได้ชัดว่าหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น หมดสภาพ ไร้เรี่ยวแรง และอำนาจต่อรอง ตามมาด้วยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนถูกตัดขาด มิหนำซ้ำในระบบนี้ยังเอื้อต่อการที่ให้ผู้ว่า CEO กลายเป็นเครื่องมือของการเมือง เป็นกลไกในการรวบอำนาจ พูดอีกนัยยะหนึ่งนี่คือการขยายอำนาจของรัฐส่วนกลางไปสู่รัฐภูมิภาคให้มันกว้างขึ้น ในบางกรณีเท่ากับเป็นการให้ผู้ว่าคนเดียวบริหารชีวิตของประชากร 700,000 ถึง 800,000 คน ไม่ต้องสงสัยว่าหลายคนมองว่านี่เป็นมรดกตกทอดจากรัฐบาลทักษิณ ซึ่งปรับบทบาทผู้ว่าเป็นเสมือนผู้จัดการของจังหวัดแบบค่อนข้างเบ็ดเสร็จ แต่ต้องตระหนักว่าพ.ศ.นี้ไม่เหมือนช่วงปี 2544 ถึงปี 2549 ที่นายกทักษิณนำมาใช้ สมัยนั้นยังไม่มีโซเชียลมีเดียที่สามารถกระจายข่าวสารได้อย่างรวดเร็วฉับพลัน ข้อมูลมีท่วมท้น และการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐทำได้โดยประชาชนตลอดเวลา ทุกวันนี้ประชาชนการศึกษาดีขึ้น ที่สำคัญคือมีความตื่นตัวในสิทธิและหน้าที่ของตนมากขึ้น อีกทั้งความต้องการของประชาชนก็สูงขึ้น ในอดีตสังคมต้องการแค่ปัจจัย 4 แต่ปัจจุบันเสียงเรียกร้องต้องการมีทั้งเรื่องการอยู่ดีกินดี เรื่องของสุขภาวะทั้งกายและจิตใจที่สูงขึ้น สิ่งที่เราจะตอบการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นและหลากหลายขึ้นในปัจจุบันคือ การกระจายอำนาจที่จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้น ตอบสนองความต้องการของประชาชน นโยบายที่ให้ผู้บริหารสูงสุดคนเดียวมาทำหน้าที่แบบมีอำนาจเบ็ดเสร็จ ย่อมย้อนแย้งกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ โดยเฉพาะเมื่อผู้ต้องการลดความเหลื่อมล้ำและเรียกร้องความเสมอภาคกันมากขึ้น มิใช่ปกครองแบบข้างบนมาข้างล่างแบบเดิมอีกต่อไป หากแต่ต้องการให้มีการบริหารในแนวระดับมากกว่าทางดิ่ง ซึ่งผู้ว่า CEO ไม่อาจตอบสนองความต้องการเช่นนี้ได้อีกต่อไป ในท้ายที่สุดต้องตอบคำถามให้ได้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดยึดโยงกับใคร จะยังถูกสั่งการจากอำนาจชั้นบน หรือจะให้ยึดโยงกับเสียงของประชาชนที่เลือกเข้ามา แนวคิดผู้ว่า CEO ก็คือการกระจายอำนาจจากผู้มีอำนาจใหญ่กว่า กระจายลงมาให้ผู้ว่า ในขณะที่สภาพความเป็นจริงบอกเราว่า ประชาชนต้องการให้มีการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นมากกว่า แม้ย้อนกลับไปสมัยนายกทักษิณก็มีปัญหาการกระจายงบประมาณไม่เป็นธรรม ไม่ทั่วถึง เกิดระบบอุปถัมภ์ค้ำชูในเกือบทุกท้องที่ จังหวัดใดที่ไม่ได้เลือกพรรคที่เป็นรัฐบาล ก็ถูกเพ่งเล็ง และได้รับการสนับสนุนล่าช้า และน้อยกว่าจังหวัดที่รัฐบาลมองว่าเป็นพวกเรา วันนี้คำถามใหญ่สำหรับนายกเศรษฐาก็คือทำไมตอนหาเสียงพูดถึงเลือกตั้งผู้ว่า แต่วันนี้กลายเป็นผู้ว่า CEO ไม่เพียงแต่ไม่ตรงปก แต่ยังเป็นการเดินถอยหลังครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งด้วย คอลัมน์กาแฟดำ